มื้อนี้พาขึ้นมาเบิ่งไม้บอกร้อยโลนะพี่น้อง ว่าสิมีตัวใหม่เข้ามาบ่ ว่า ฝนตกแล้วนะบวกน้ำบวกนั่น มันต้องมีน้ำนะ แล้วผมว่าอีกบ่โดนนะมันต้องมีตัวใหม่เข้ามาแทนนะไปพาไปเบิ่งกันครับ เบิ่งธรรมชาติป่าบ้านเขาเจ้าพี่น้องเอ้ย ทุ่งผู้ มาเปลี่ยนดีเดีย แต่ว่า เห็ดบ่เกิดนะ เว้นเห็ดเกิดนะ แต่เห็ดเกิดดีดี เอา ไปเบิ่งจุดประสงค์เฮาพี่น้อง นี่เด้บวกน้ำทั้งหน้านี่ครับ บวกนี่ ฝนหัวตะตกเมื่อวานเมื่อก่อนนี่นะ ต้องรออีกจักข้าวนะพี่น้อง จักสองสามมื้อนะ มันต้องมีตัวใหม่เขามาแทนนะ เพราะว่าเจ้าถิ่น มันไปแล้วนะบอกร้อยโล นี่เขาต้องขึ้นมาเบิ่งเรื่อยๆครับ ต้องขึ้นมาเบิ่งมันเรื่อยๆนะ มีร่องรอย การมาเล่นบ่ ถ้ามีมาจังได้ก็ฮู้ครับ พอผมขึ้นมาเบิ่ง เรื่อยอยู่นะมันจะมีห้อยใหม่ๆแปลกๆนี่แหละมองมันมาเล่นนี่นี่ มันจะขึ้นมาดาต้นไม้นี่นะ บ่วงใส่แถวนี่แหละ ถ้าใส่ เลาะเบิ่งร่องรอยมันพี่น้อง รอยมันจะมาหาต้นไม้นะ ทางลงเล่นตมไปดิ แต่ห้อยมาหาต้นไม้ เดี๋ยวพาขึ้นไปเบิ่งต้น ที่มันถือบอกร้อยโลนะ พาไปเบิ่งพี่น้อง เบิ่งธรรมชาติไปน้ำกันพี่น้อง ป่าบ้านเขาเนี่ยอุดมสมบูรณ์แห้งนะ ถ้า <coughs> ถ้าคนอยู่เกาหลีนะ ถ้าบ่ขี้คร้านนะ ผมว่าบ่อึดอยากอึดกินครับน่ากินแทบจะบ่ได้ซื้อเลย ถ้าบ่ขี้คร้านนะ ถ้าคนขี้คร้านก็บ่ว่ากันนะ ถ้าอยากอยู่แต่ห้อง แต่ของผม มันอยู่บ่เป็นนะ มานี่ต้นนี่คือเหลี่ยมๆวะ มันมีตัวลอยขึ้นมาอยู่บ่นี่ เอ้า ไปเบิ่งต้นนั้นพี่น้อง เนี่ยพี่น้องคนมักหาอยู่หากินเนาะ บ่ว่าที่ผัก อ้างอ้างหญ้าบ่ว่าที่ เนื้อนะ แทบจะบ่ได้ซื้อเลยถ้า ถ้าคนบ่ขี้คร้านนะ ถ้าคนมักหาอยู่หากินโอ้ บ้านเขาหากินง่ายครับ บ่ว่าปูว่าปลาเนี่ยโอ้ หลาย บ้านเขาหลายพี่น้อง บ้านเขาอุดมสมบูรณ์นะ นี่ เขามาหอดครับ ต้นบักลอยโลนะต้นไม้บักลอยโล เป็นยังไงมีตัวใดเขามาอีกบ่ เฮ้ย มาเบิ่งมาได้ก็ ประทับใจเฮ้ย เอียงห้อยยางคือแตก นี่นะ โอ้ยห้อยหมูขึ้นมาอีหลีพี่น้อง มีตัวใหม่มาอีหลีนี่ นี่นะห้อยมัน เนี่ยห้อยยางออกใหม่ๆเลย อ๋อ เสียงว่ามีตัวใหม่มาครับ มีตัวใหม่มามีตัวใหม่มา นี่นะ ห้อยไปใหม่ๆเลย นี่ เดี๋ยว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  เดี๋ยวที่พามาจัดอีกพี่น้อง เดี๋ยวจะบ่วงมาใส่ไปอีกนะ เบิ่งร่องรอยแล้ว น่าจะหมูตัวบ่ใหญ่นะ น่าจะหมูตัวบ่ใหญ่ เบิ่งเหรอ นี่ อันนี้ขนตัวเก่า นี่อันนี้ห้อยใหม่ๆเลยครับห้อยยางมันออกนะเห็นไหมนี่ อ๋อ ต้องใส่ทางนี้นะ ใส่นี่ ใส่นี่แล้วนี่ นี่บ่วงใส่ไปประมาณซื้อนี่นะ นี่ มีรุ่นมีรุ่นพี่น้องตัวไม้ขึ้นมาแล้วตัวไม้ขึ้นมาแล้ว มันมาแท่นบักลอยโลแล้วนะ มันมี ผู้มาขอบคล้องแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว จะไปเอาบ่วงมาจัดไว้พี่น้อง ใส่ที่มันถือว่า เด็ดนะถือว่าเด็ดมองนี่ถือว่าเด็ดพี่น้อง ติดตามพี่น้องติดตามติดตามไม้นี่ละ ไม้วังพลเขาอีกไม้หนึ่ง